อ่ะสวัสดีชาวมายาไอทีทุกท่านนะครับ ก็สำหรับวันนี้เราก็จะไปอัปเกรดจักรยานกันอีกแล้วนะครับ ก็จะเป็นตัวอุปกรณ์ที่ช่วยให้ความไหลลื่นในการปั่นจักรยานเนี่ยมันมากขึ้นนั่นเองนะครับ ก็ผมได้เกริ่นไปแล้วตอน vlog ที่แล้วนะครับ ถ้าใครยังไม่ได้ดูกดมุมด้านขวานะครับ เดี๋ยวไปดู vlog ตัวนั้นก่อนนะครับ ก็เป็นลูกปืนเซรามิกนั่นเองนะครับ วันนี้เราได้มาครบชุดเลยก็คือทั้งล้อหน้าล้อหลังและกะโหลกนะครับ แต่ว่าเนื่องด้วยตัวกะโหลกเนี่ยผมเพิ่งทำการ service ใหญ่ไป ก็เลยยังไม่เปลี่ยนนะครับ แล้วก็มาวัด feeling ดูว่าถ้าเราเปลี่ยนเฉพาะลูกปืนล้อเนี่ยหน้าและหลังเนี่ยมันจะมี friction หรือมี feeling ที่แตกต่างจากเดิมไหมนะครับ ก็อันนี้ผมได้มาแล้วนะครับ เป็นลูกปืนเซรามิกนะเป็น ไซส์ทั้งหมด อันนี้จะเป็นคู่ล้อหลังนะครับ ก็จะใช้ทั้งหมด 4 ตัวนะครับ เป็นด้านนอก 2 แล้วก็ด้านในอีก 2 นะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็นของล้อหน้านะครับ ก็เดี๋ยวผมจะทำการถอดล้อ SL ของผมเนี่ยไปทำการเปลี่ยนที่ร้านNZ Racing นะครับ Bike and Racing ก็คือร้านของอาจารย์โน้ตนะครับ อาจารย์โน้ตกดให้หลับนะครับ ใครยังไม่ได้ไปดูคลิปของอาจารย์โน้ตไปกด subscribe แล้วก็ไปดู ช่องอาจารย์โน้ตผมด้วยนะครับ แล้วก็จริงๆผมมีตัวลูกปืนกะโหลกด้วย แต่กะโหลกเนี่ยเดี๋ยวผมอาจจะเอามาเปลี่ยนเองที่บ้านนะครับ เดี๋ยวนั่งเปลี่ยนเองที่บ้านนี่แหละนะครับ อาจจะเดี๋ยวดูก่อนว่า จะอยู่ในคลิปนี้หรือเปล่า หรือว่าอาจจะทำเป็นคลิปหรือจะเปลี่ยนแล้วก็ไปบอก feeling ทีเดียวนะครับ โอเค ก็เดี๋ยว ไปถอดล้อแล้วก็ไปร้านอาจารย์โน้ตกันนะครับ ไปกันเลยครับ ถึงแล้วนะครับใน อาจารย์โน้ตนั่งอยู่ในนะครับ เดี๋ยวเรา ไปเปลี่ยนลูกปืนกัน
ไม่ได้เลยนะ
ฮะ อาจารย์โน้ตลองแล้วนี่นะครับ
เดี๋ยวครับผม เปลี่ยนเลย ลองทำเลย
นะครับก็เดี๋ยวเราจะต้อง วันนี้เรามายืม เครื่องมือของจารย์โน้ตนะครับ ก็เดี๋ยว เปลี่ยนจะถอดใบดิสถอดสเตอร์ก่อนนะครับ เดี๋ยวตอนถอดเสร็จแล้วมาชั่งน้ำหนักแล้วก็เดี๋ยวจะเปิดลูกปืนให้ดูนะว่าความแตกต่างระหว่างแบริ่งธรรมดากับตัวเซรามิกเนี่ยมันต่างกันยังไงเนาะ ครับอันนี้เรา เอาออกมาแล้ว1อันนะครับ เป็นของ NS NBK นะครับ อันนี้เดิมแล้วก็อันนี้ใหม่นะครับ อันนี้เซรามิกเดี๋ยวเรากำลังจะ เอาออกอีกอันหนึ่งนะ โอเคครับเดี๋ยวเรามาดู ลูกปืนที่เป็นเซรามิกกับตัวที่เป็นแบริ่งธรรมดาอันนี้อันเก่านะครับเดี๋ยวเราจะ งัดฝาให้ดูว่า ข้างในเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับ ถ้าเราสังเกตเห็นเนี่ยมันจะเป็นลูกปืนสีลูกปืนเงินนะก็คือลูกปืนเหล็กธรรมดาเป็นแบริ่งนะครับแต่ก็เป็นแบริ่งแล้ว แต่ว่าถ้าเป็นเซรามิกนะครับ คือถ้าเป็น เซรามิกนะมันจะดูว่าเห็นไหม มันจะเป็นลูกดำๆนะครับจาระบีที่อยู่ด้านในก็จะเป็นจาระบีสำหรับเซรามิกโดยเฉพาะนะครับลูกปืนมันก็จะเป็นแบบนะดำๆ นะครับเดี๋ยวให้ดู นี่เห็นไหม มันจะแตกต่างกันนะครับ สองเห็นไหม อันนี้คือลูกปืนเซรามิกนะครับแล้วก็ อันนี้คือข้อดีของ แรงเสียดทานมันจะน้อยกว่าตัวที่เป็นลูกปืน เหล็กหรือลูกปืนอลูมิเนียมนะครับ อย่างไรครับเซรามิก โอ้โห ลื่นๆ โอ้โหยังแจม โอเคเดี๋ยวเรา ตอนนี้เราเปลี่ยนเสร็จแล้วนะทั้งล้อหน้าและล้อหลังนะครับ ก็อย่างที่เห็นเมื่อกี้ ลื่นกว่าเดิมนะอันนี้คือแบบยังไม่ได้ใส่รถนะรู้สึกได้ เดี๋ยว ชั่งน้ำหนักหน่อยดีกว่า ว่าล้อคู่นี้น้ำหนักเท่าไหร่นะครับ เปลี่ยนไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ถ้าท่านใดสนใจเนี่ยก็สามารถสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ด้านล่างนะครับแล้วเดี๋ยวอีกสัก1สัปดาห์หรือคลิปอีกสัก 2-3 คลิปนะครับหลังจากนี้ผมอาจจะทำเป็นคลิปที่ไม่ได้อ่านหรอกเดี๋ยวจะทำเป็นคลิปที่บอก feeling หลังจากการที่เราเปลี่ยนลูกปืนไปแล้วเดี๋ยวผมจะต้องไปเปลี่ยนลูกปืนกะโหลอีกนะครับน่าจะไม่ได้ถ่ายทำก็เดี๋ยวจบคลิปนี้เลยแล้วกันเนาะแล้วก็เดี๋ยว เรา feeling เซรามิกแล้วเรา คือหลังจากติดตั้ง feeling เซรามิกแล้วเนี่ยก็เดี๋ยวเรามาดูว่ามันจะมี feeling ยังไงนะครับสำหรับการเปลี่ยนลูกปืนเซรามิกคือแน่นอนว่ามันลื่นขึ้นแน่นอนนะครับแต่ต้องดูว่าแรงหรือความรู้สึกที่เราจะได้รับกลับมาเนี่ยมันจะเป็นยังไงเนาะโอเคก็เดี๋ยวให้พี่โน้ตฝากร้านสักนิดนึงนะครับไป จาโน้ตฝากร้านหน่อยจาโน้ต
ร้านก็ทำทุกอย่างครับ สักกระเบือเรือรบ
ครับซ่อมรถยนต์นะครับรถยนต์มอเตอร์ไซค์
รถยนต์มอไซค์
จักรยาน
เรือซ่อมแม่งหมดอ่ะ
<laughs> เดี๋ยวรอบนี้เดี๋ยวเราจะมีโปรเจกต์ คันทีซิตี้กับจันโน้ตนะครับเดี๋ยวให้จันโน้ต modify ให้นะครับ
ไม่ใช่ปัญหา
เดี๋ยวเรามาดูกันว่าโปรเจกต์ต่อไปจะเป็นยังไงนะครับ โอเค ก็คลิปนี้ก็จบประมาณนี้เดี๋ยวเราคลิปต่อไปก็ไปพูดถึง feeling อะไรก็ว่ากันไปเนาะเดี๋ยวไว้เป็นคลิปต่อไปนะครับ โอเคก็ ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับแล้วก็ใครอยากให้ลองทำอะไรนะครับก็คอมเมนต์มาไว้เผื่อถ้าทำได้ก็จะทำนะครับหรือใครอยากจะสนับสนุนก็ ผมไม่แน่ใจว่าตอนนี้ตัว สมาชิก Google อนุมัติยัง YouTube อนุมัติยังครับถ้าอนุมัติก็ลองกดเป็นสมาชิกนะเพื่อมีทุนในการ modify การทำอะไรแล้วก็ทำคลิปให้ทุกคนได้ดูกันนะครับ ก็ลาไปก่อนไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับนี้สวัสดีครับ